ราชบัณฑิตยสภาจัดงานปาฐกถารำลึกศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อรรถสิทธิ์เวชชาชีวะครั้งที่ 2 ในหัวข้อผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการควบคุมยาสูบในประเทศไทยโดยศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประกิต วาทีสาธกกิจ เลขาธิการมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่การทำงานครั้งนั้นศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประกิตยังเป็นลูกน้องอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อรรถสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ช่วยเหลือและปรึกษางานตลอดมาทุกขั้นตอนและเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทำให้สามารถออกกฎหมายยาสูบตั้งแต่ปี 2535 และได้มีการขึ้นภาษียาสูบปี 2536 และเริ่มก่อตั้งสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.เมื่อปี 2542 เพื่อรำลึกถึงคุณูปการของศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อรรถสิทธิ์ผู้วางรากฐานสำคัญของงานควบคุมยาสูบในประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ซึ่งเป็นกำลังสำคัญและกลไกหลักในการขับเคลื่อนนโยบายสังคมปลอดบุหรี่จนกลายเป็นประเทศต้นแบบของโลก ขณะเดียวกันมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่เปิดเผยข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติปี 2567 พบคนไทยสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นกว่า 11 เท่าจากปี 2564 โดยกลุ่มเยาวชนอายุ 15-24 ปีมากกว่า 2.5 แสนคน แต่ที่น่ากังวลคือการสูบบุหรี่ในกลุ่มอายุ 13-15 ปีเพิ่มขึ้นถึง 5 เท่า ส่วนใหญ่เกิดจากการชักชวนของเพื่อนและการโฆษณาผ่านสื่อออนไลน์ บุหรี่ไฟฟ้าถูกออกแบบให้ดึงดูดเยาวชนทั้งกลิ่นรสสีและรูปลักษณ์คล้ายของเล่นตั้งแต่ทอยพอร์ตไปจนถึงพอร์ตจมูกและนิโคตินพาวแม้มีรูปลักษณ์ทันสมัยแต่นิโคตินเทียบเท่าบุหรี่ถึง 20 มวนส่งผลต่อหัวใจสมองและเพิ่มความเสี่ยงภาวะซึมเศร้ากระทรวงสาธารณสุขและสสส.จึงเดินหน้าร่วมกับภาคีเครือข่ายเตรียมผลักดันมาตรการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเข้มข้นเพื่อคุ้มครองเด็กและเยาวชนจากภัยสุขภาพรูปแบบใหม่
2529 นะครับแล้วผู้ชายเนี่ย2 ใน 3สูบบุหรี่ นะ2 ใน 3ไอ้ผู้หญิงเนี่ย 11% สูบบุหรี่ นะครับเพราะฉะนั้นอายุ15 ปีขึ้นไปมันก็ 32% สูบบุหรี่ แล้วก็อย่างโรงพยาบาลรามาเนี่ย ก็ขายบุหรี่ วันละ400กว่าซองนะแล้วก็ ที่นั่งตรวจคนไข้ที่อะไรก็สูบบุหรี่กันเต็มไปหมดนะฮะแล้วตอนนั้นคนไทยก็เริ่มป่วยแล้วนะ ผมเป็นหมอปอดเนี่ยไอ้เครื่องช่วยหายใจไม่พอที่จะใส่คนที่เป็นโรคถุงลมพองหรือคนที่เป็นมะเร็งปอด ก็เลยเริ่มการรณรงค์ขึ้น
แพทย์ผู้วางรากฐานการสร้างสังคมปลอดบุหรี่ ถึงวันนี้กระทรวงสาธารณสุข สสส.และภาคีสุขภาพ ยังคงร่วมกันเดินหน้า ปกป้องอนาคตของเยาวชนไทย ให้ห่างไกลบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าอย่างยั่งยืน